กล่องแซนด์วิชสนคู่มีแบบฟู้ดเกรดไหม เป็นคำถามจากลูกค้าท่านหนึ่งครับ ที่ถามเข้ามาเมื่อวาน แล้วก็เป็นอีกคำถามที่มีคนถามมาเป็นระยะ ผมเข้าใจคนที่ถามคำถามนี้ครับ ลูกค้าใหม่ๆ ทั้งที่ซื้อไปขายต่อ แล้วก็ลูกค้าสนคู่ที่ซื้อไปใช้เอง เพราะกล่องแซนด์วิชตัวแซนด์วิชจะสัมผัสกับเนื้อกล่องโดยตรง และก็สัมผัสตลอดเวลา ในมุมของคนที่เอาไปขายต่อ ก็อาจจะต้องคอยตอบคำถามของลูกค้าเขาอีกทีหนึ่งหรือหลายครั้งก็มีการประสานสนคู่เข้ามา เพื่อเอาใบรับรองไปใช้ครับ ส่วนในกรณีของลูกค้าที่เอาไปใช้เอง ก็อาจจะต้องการความรู้สึกมั่นใจว่าได้ใช้กล่องที่เป็นฟู้ดเกรดปลอดภัยต่อสุขภาพทั้งสำหรับตัวเขาและก็ลูกค้าของเขา เพราะงั้นกล่องของสนคู่ทุกรุ่นที่มีการสัมผัสอาหาร หรือเบเกอรี่โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นฐานเค้กแซนด์วิช จานกระดาษ ถาดแบน ถาดสำเร็จ หรือกล่องอาหารทุกรุ่น ทุกรุ่นจะมีการเคลือบด้วยวัสดุฟู้ดเกรดทั้งหมดครับ ส่วนวัสดุที่ใช้เคลือบก็จะมีหลากหลายครับ เช่น Low Den PE High Den PE หรืออีกหลายตัวในกลุ่มของ PP แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็จะอยู่ในกลุ่มของฟู้ดเกรดทั้งหมดครับ ที่สามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรง แล้วเราก็เลือกมาเฉพาะตัวที่ได้รับการรับรองจากสถาบัน FDA เท่านั้น FDA ก็คือองค์กรอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ หรือก็คืออย.นั่นเอง แล้วสาเหตุที่เราเลือกใช้แบบนี้ก็เพราะว่ามีช่วงหนึ่งช่วงก่อนโควิด ช่วงที่คนตื่นตัวในเรื่องของสุขภาพ คนตื่นตัวหันมาใช้กล่องกระดาษ แต่ก็ยังต้องการความอนามัยความเป็นฟู้ดเกรดที่ไม่ต่างจากพลาสติก และเราก็อยากให้ทุกคนใช้กล่องได้อย่างสบายใจ เราถึงได้ตัดสินใจเลือกใช้แบบนี้ครับ ผมคิดว่าคลิปนี้คงจะตอบคำถามลูกค้าใหม่ๆทุกท่านที่ถามเข้ามาได้ครับ แล้วถ้ามีคำถามอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถส่งคำถามมาทาง inbox หรือถามผ่านแอดมินเข้ามาได้เลยครับ